สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับอ่ะในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ เนื้อเรื่องความลับแห่งอาณาจักรร้างต้นไม้พันปีนะครับ ก็คือในครั้งที่แล้วเนี่ย ผมก็ได้เล่นไป 4 stage แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น stage 5 กับ 6 นะครับ หลังจากที่ stage 6 6 ถึง 10 เนี่ย ได้มีการเปิดให้เล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาทำคลิปต่อเลยแล้วกันเนาะคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น 5 กับ 6 นะครับอ่ะเริ่มกันเลย stage 5 ให้ใช้ตัวคุกกี้มอลนะครับเพียวครีมแล้วก็สมบัติคู่มือลงพื้นนะครับ สามชิ้นนี้นะครับ <coughs> โอเค ส่วน 2 สมบัติที่เหลือก็คงไม่ต้องอะไรเนาะระดับความยากเป็น master เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ ลุยกันเลย รู้สึกว่าผมเพิ่งสังเกตคือในโหมด master เนี่ย speed เกมจะเร็วขึ้นเนาะจะสังเกตว่าตัวคุกกี้วิ่งเร็วขึ้นนะฮะภารกิจเก็บเยลลี่ดาวยักษ์ต้องเก็บทั้งหมด60 ชิ้นโอเค 3 ดาวแล้วครับโอเค ผ่านอ่ะ ต่อไป stage ที่ 6 นะครับ Stage 6มีเนื้อเรื่องครับ เดี๋ยวค่อยดูที่หลังเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ใช้คุกกี้มอลนะครับ แต่รอบนี้สมบัติเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนตำราเวทมนต์นะฮะ ขอดูระดับความยากหน่อย อ๋อ ก็คือ speed มันจะเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้น 130% ของความเร็วปกตินะครับ ก็ถือว่า <laughs> เมื่อกี้เร็วนะ 130 นี่ถือว่าวิ่งเร็วอยู่นะ อ่ะ ต่อครับ เนี่ยวิ่งถือว่าวิ่งเร็วอยู่นะ โห นี่ผมไม่อยากนึกภาพเลย <laughs> ถ้าสมมุติว่าถ้าผมลองใส่ เอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ อ๋อ ผมรู้แล้ว ก็คือผมใส่สมบัติตัวเครื่องยนต์มา ซึ่งสมบัติเครื่องยนต์เนี่ย เขาเรียกอะไรอะ มันจะเพิ่ม speed เร็วขึ้น ผมอยากลองใส่ <laughs> รองเท้าไปด้วย โอ้โห มันจะเร็วขนาดไหน อยากดูความเร็ว ผมรู้แล้วว่าทำไมมันเร็ว เพราะว่าผมใส่ตัวเครื่องยนต์ไปด้วยไง มันก็เลยทำให้ speed มันเร็วไปอีกอะฮะ อุ้ย โดดพลาด ดีไม่ตกหลุม อ๋อ ตรงนี้มันมีแทมโปลีน แล้วเมื่อกี้ผมไปกดโดดไง อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอลองสักตาหนึ่ง ถ้าสมมติผมลองใส่สมบัติรองเท้าไปด้วยอ่ะ ก็คือสมบัติที่เพิ่มความเร็วเนี่ย รู้สึกจะมีอยู่2ชิ้นเนาะ มีเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ใช่ป่ะเนี่ย สร้างเกราะกำบังทุกๆ30วิ แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วสูงสุดนะครับ บวก 10% ก็คือมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ ผมขอลองใส่ชิ้นหนึ่งนะ อันนี้แค่ลองเฉยๆ แล้วถ้าเราใส่รองเท้าไปด้วยอ่ะ เพราะว่าตัวสเก็ตเนี่ย มันจะบวกความเร็วอีกนะครับ เนี่ย บวกไปอีก 7% คือ speed จะเร็วขึ้นนะฮะ อันนี้แค่ลองดูเฉยๆนะ เพราะว่าอันนี้คือเล่นเสร็จไปแล้ว ก็ถือว่าเร็วขึ้นมานิดนึง โห ยิ่งไปเจอด่านสิ่งกีดขวางแบบเยอะๆเลยนะ คงแบบ คงโดดหลบไม่ทันอ่ะ โห นี่วิ่งเร็วอยู่นะ เร็วเร็ว อ่ะ ประมาณนี้ครับ แค่ลองดูเฉยๆ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ มาต่อกันใน stage 7 กับ 8 นะครับ ก็ติดตามชมกันได้ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะโอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ